สวัสดีค่ะ จากสัปดาห์ที่แล้วนะคะ เราได้พาทุกคนนะคะ ไปดูวิธีการสร้างเพจ Facebook ของเราแล้วนะคะ สัปดาห์นี้นะคะ เราจะพาทุกคนไปดูการสร้างคอนเทนต์ใน Facebook ของเราค่ะ หรือการอัปเดตหน้า Facebook ของเพจงานครั้งที่ สี่ ของเรานะคะ ก็คือระยะเวลาเนี่ยจะอยู่ที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาถึง สามสิบเอ็ด พฤษภานะคะ สิ่งที่ได้ดำเนินการก็คือวางแผนสร้างคอนเทนต์นะคะ สอง คิดคิดแบบนะคะ ในการสร้างคอนเทนต์ สาม ออกแบบรูปภาพให้ดูน่าสนใจนะคะ แล้วก็ สี่นำไปโพสต์ลงเพจ Facebook นะคะ ที่ขึ้นอยู่ด้านบนนี้เลยค่ะ ต่อไปนะคะเป็นผลลัพธ์ที่ได้จากการดำเนินการก็คือทำให้หน้า Facebook นะคะ มีการอัปเดตให้ดูน่าสนใจค่ะ ส่วนปัญหาที่พบก็คือมีคนเข้าเยี่ยมชมเพจ Facebook นะคะ แต่ไม่กดถูกใจค่ะ เพราะเพจของเรานะคะ อาจจะดูไม่น่าสนใจนะคะ วิธีการปรับปรุงของเราคือปรับแต่งเพจให้ดูน่าสนใจมากขึ้นนะคะ โพสต์แล้วก็โพสต์รูปภาพค่ะ ผลลัพธ์ที่คาดหวังจากการดำเนินงานนะคะ ก็คือให้ผู้ที่เข้ามาดูในเพจของร้านค้านะคะ ได้เข้าใจในรูปภาพที่เราสื่อสารออกไปนะคะ แล้วก็อยากติดตามเพจ Facebook ไปเรื่อยๆค่ะ ต่อไปนะคะเป็นแผนการจัดการองค์กรนะคะ แล้วก็บริหารทรัพยากรบุคคลค่ะ ของเราก็จะมีผู้บริหารนะคะ แล้วก็แบ่งเป็นฝ่ายการตลาด ฝ่ายการบริหาร และก็ฝ่ายการจัดซื้อค่ะ ต่อไปนี่คือเป็นการกำหนดตำแหน่งแล้วก็หน้าที่ของเรานะคะ อันนี้คือเงินเดือนของแต่ละฝ่ายค่ะ ที่เห็นบนภาพนี้เลยค่ะ ประมาณค่าใช้จ่ายด้านบุคลากรนะคะ อันนี้ก็คือรวมค่าใช้จ่ายประมาณค่าใช้จ่ายต่อเดือนนะคะ ก็จะอยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพัน นะคะ ถ้าเป็นต่อปีก็จะอยู่ที่นะคะ แปดหมื่นแปดพัน ค่ะ การดำเนินงานค่ะ อันนี้คือวิธีการจัดตั้งธุรกิจของต่อไปนะคะ เราจะพามาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการผลิตค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นการแสดงต้นทุนการผลิตค่ะ อันนี้ค่าวัตถุดิบของเราก็จะมีแต่งกลิ่นโคลาค่าบรรจุขวดนะคะ ก็จะอยู่ที่ หกร้อยยี่สิบสี่จุดสี่ ค่ะ ค่าแรงก็จะรวมค่าแรงที่ สี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ รวมค่าใช้จ่ายในการผลิตก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน นะคะ รวมต้นทุนการผลิตต่อหน่วยก็จะอยู่ที่ แปดแปดศูนย์ ที่ขึ้นบนตารางนี้เลยค่ะ ขนส่งนะคะ สินค้าให้บริการเราจะใช้เป็นระบบขนส่งในโลจิสติกส์นะคะ ที่เราขึ้นภาพด้านบนนี้เลยค่ะ ต่อไปนะคะเป็นค่าใช้จ่ายดำเนินงาน จะขึ้นให้ดูนะคะ ตามรูปนี้เลยค่ะ ในปีแรกนะคะ จะมีค่าใช้จ่ายค่าขนส่ง ค่าจ้างทำสื่อประชาสัมพันธ์ ค่าโปรโมทเพจ Facebook นะคะ ค่าโปรโมทสร้าง ไลน์ Official จะอยู่ที่ จะอยู่ที่นะคะ เจ็ดหมื่นห้าพันสองร้อย บาทค่ะ ที่ขึ้นตารางนี้ให้ดูนะคะ ต่อไปนะคะเป็นแผนการเงินของเราค่ะ ก็คือประมาณรายได้นะคะ ของเราก็จะอยู่ที่ปีปีปีแรกนะคะ จะอยู่ที่ เจ็ดพัน ชิ้นนะคะ ราคาสินค้า สิบแปด บาทค่ะ รายได้ก็คือจะอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นหกพัน บาท จะขึ้นตามตารางนี้ให้ดูนะคะ ส่วนต่อไปเป็นประมาณค่าใช้จ่ายก็จะมีค่าใช้จ่ายทางการตลาดนะคะ ค่าจ้างทำสื่อประชาสัมพันธ์ ค่าโปรโมทเพจ Facebook ค่าจ้าง ไลน์ Official นะคะ ของเรารวมค่าใช้จ่ายเนี่ยในปีที่หนึ่งก็จะอยู่ที่จะขึ้นตามตารางนี้ให้ดูนะคะ สำหรับวันนี้ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ